นี้เรากำลังเดินทางมาสู่ศูนย์วิทยาศาสตร์ เพื่อการศึกษานครพนม
มาเที่ยวจักเทื่อแล้วนี่
เข้าบ่จะเข้านี่ก็ได้ ไม่ได้ยังไง
เสียเงิน
เสียก็บ่แพงเนาะ มีอยู่ดอก 160 บาท <laughs> ติดโทรมาอยู่ ว่าเพิ่นจะเข้าอุโมงค์ เข้าอุโมงค์ก็หาจอด
ขันยาง
มันยังบ่กว้างมาได้ เข้าไปจะเห็นแวบๆ คราวเดียวนึงก็สุดแล้ว
อุโมงค์เขาไปเสียค่าจอด
เข้าชมก็สิได้นั่นอยู่แล้ว บำรุง ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติราชวงศ์จักรี เขาเปิดอยู่แล้ววันเสาร์ <laughs> วันเสาร์เปิดอยู่อะ เปิดขี่รถถ่าเวลาวะ เลย หนองญาติ หนองญาติ หนองญาติ
ต้องไปเข้านี่บ่
ได้นะ มันเข้านี่ก็ได้ ได้ไปหามันจอด
ออกไปได้อีก
ได้ ก็ทะลุกันเบิดนั่นแหละ จอดอยู่ด้านทิศใต้หน่อยนึงนะ จอดให้โล่งก่อนก็ได้ จักรี ถึงแล้ว ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา
เปิด
หอเฉลิมพระเกียรติราชวงศ์จักรีครับ ถึงแล้ว สวยๆ ราชประวัติ ร.10 สำเร็จ กำลัง โอ้ มืด ก็เลยแต่หน้ากล้อง มืดเลย ประวัติความเป็นมาโครงการหอเฉลิมพระเกียรติพระราชวงศ์จักรีนครพนม สมัย ร.9 เสด็จ มีทางเข้า เมืองแห่งพระธาตุ เซ็นเซอร์ได้วะ
เป็นเซน
เซ็นเซอร์ พระธาตุ สวยงามเลย อันนี้ ของพระราชทานนะ
เป็นเท่าดอกไม้จันทร์
8 ชนเผ่าเป็น9 ชนเผ่าแล้วทุกวันนี้ ไทยย้อไทยกวน เครื่องใช้ ของ เผ่าผู้ไทย ไทยข่าไทยโซ่ บ่แจ้งบ่ได้มืด
ก็เหมือนจะมีที่มา
อ๋อ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะเสร็จแล้ว อันนี้ของสามล้อ
ครับสำหรับ
สามล้อสมัยก่อนสมัยนี้ก็ยังอยู่ส่วนน้อย
เป็นรูปแบบ สามล้อ เวียดนาม
พ่อผมไปฉีด พ่อผมไปฉีดแล้วไปจ้าง
ไปจ้างอยู่เยี่ยงจ้างได้พอคนขับรถเนี่ย ไปถึงเงินทำอันนั้นหักบ่ได้สาวลาว <laughs> ก็บ่ได้สาวไทยที่เก่า อันนี้ทำ สารทางสารนี่วะเนี่ย สารของไซ ไม่ก็บอกสารของไส้ของ ทำได้หลายอย่าง เป็นประเพณี บุญชัยบุรี ชนเผ่า ไทยอีสาน กำลังเดินทางลง โลกของป่าแม่น้ำโขง ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา นครพนม
จากบนป่า
ยกเว้น
ผู้มีคนครับ
นี่เขาเขียนอยู่ข้างบนอย่างนี้ วัดนี่เขาเขียนข้างบนอยู่นี่ <laughs> พระภิกษุสามเณรยกเว้นเลย ยกเว้นยกเว้น ตอนนี้กำลัง ลงทะเบียน โอ้ปลาเนี่ยปลาเนี่ยนะ ห้ามจับตู้ปลา ปลาอะไร ปลาตะเพียนทองปลา ตะเพียนขาวปลา อย่างปลาบาปลาบา สวยสวยสวย ห้ามจับตู้ปลา ปลาเนื้ออ่อน ปลาเนื้ออ่อนปลาหมอไทย ปลาสะเดาะกระจกอะไร นะเด็กปลาแรดปลาแรดเนี่ยมีชื่ออยู่เนี่ย มีชื่ออยู่ไม่ต้องถามปลากดแก้วเนี่ยใช่ไหมคือผู้เห็น ปลาหายตัวได้ ปลาหายตัวได้
ปลาไหล
โอ้นั่นโอ้ขอบ่เห็นนั่นนี่นะ
โอ้ตัวใหญ่แต่ว่าเนี่ยปลายังไงเนี่ย
ปลา
ปลาตูนา
ปลาตูหนาปลาตูหนา
ไอ้ควานปลาไหลวะ
โอ้เหมือนหินแล้วเนี่ย
เคยเห็นจากเสือ
ปลาบูชายเนี่ย ปลาบูชาย ปลาบูชายเนี่ย ปลาบูชาย ปลาบูนะ นอน บดตีงเลยเนี่ย
ตาย
บดตาย ทุกตัวเลย
ปานคนเหรอบ่แม่นปลา
เรียกมันนะตีงอยู่นะตัวนั้นตีงอยู่นะ <laughs> ตีงอยู่ตีงอยู่ มี ปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไรไหม ปลาเสือ ปลาเสือพ่นน้ำ เนี่ยปลาบานะปลาบ้านะ <laughs> ปลาบาปลาบ้า นั่นนั่น มาแล้วก็ถ่ายรูปเลยปลาคูแดง ปลาคู่แดงปลาคู่แดง ห้ามส่งเสียงดังนะเพราะว่า ปลากระทงปลากระทง คือจะเร็วๆหน่อย ปลากระไหปลากระไหอิน ปลาอินเดียเนี่ยตัวนี้นะ ปลาอินเดีย ปลากระไหอินเดีย ปลาอะไร โอ้โห สวยมากเลย โอ้เย็นเย็นเย็นเข้ามาในปลาตะเพียนขาว ปลากระโจก ไหนล่ะตัวปลาโอ้ยตัวปลากระโจก ตัวปลากระโจก โอ้เย็นพัดลม
ไฟ
ตะเพียนทอง สวยมากเลยอ่ะ ขอรูปหน่อย ตะเพียนทอง ปลากัดเหรอ
อีตู
ซิเลอร์บ่เห็นโตเลย
อีตู
แซ่ละโตมัน โอ้โหอยู่ทอวะ อยู่ทอวะ ปลาอะไรเนี่ย มันบ่ตายแล้ว ก็จะไปเร็วๆหน่อยนะครับปลาขาวดำ ปลาขาวดำ ปลาขาวดำปลาขาวดำ เนี่ยพี่ตัวบางใหญ่เลย ปลาขาวดำ ปลาขาวดำ โอ้สวยสวยสวย โอ้โหดูดู อ๋อ ปลาสวท ปลาทางออก อ๋อ อันนี้ปลาบึกวะเนี่ยปลาบึกวะ ปลาบึกหรือปลาเนี่ย ปลาบึก อ๋อมีทางออกเนี่ย ทางออกนะ โอ้โหเป็นตัวใหญ่ใหญ่แล้วเป็นอะไรส่งเสียงดังไป เข้าอุโมงค์เหรอ อุโมงค์อันนี้อุโมงค์อุโมงค์ เราเข้าไม่ได้โยมเยอะ มาพี่เขาเข้าบ่ได้โยมเยอะก็ได้ หลีกโยมเลยเนาะเอาก็ได้ หลีกโยมหลีกโยม อ๋อ กระจกกระจก อนุรักษ์น้ำ ก็วนอ้อมมันนี่ก็ออกแล้วเนี่ย แล้วนี่ก็ออกแล้วเนี่ย แล้วนี่ก็ออกแล้ววะ หาไทย อุโมงค์อุโมงค์สวยเลยตัวสวยๆเลยเฮ้ยตัวผู้ใหญ่เลยแต่เอ็น ปลาบึกปลาบึก ปลาบึก ชุมชนวิถีชุมชนริมแม่น้ำโขง ก็จะ ปลาเทพา สุดยอดเลย ไป ออกแล้วสิออกเลยเลยเนี่ยทางออก อันนี้ทางออก รอบหนึ่งแล้วก็ออกแล้วว่า ตอนนี้เราก็ จะเดินทางออกแล้วครับ โอ้โหกระดูกปลา กระดูกปลากระดูกปลา ครับ เราก็เดินทางออกแล้วครับ